สบายดีพี่น้องสบายดีหมู่ทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องตอนนี้เนาะสะดอนก็ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดกินเนาะอ่าซอยสะอนแล้วส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยเนาะอยู่หลังบ้านเนาะและกำลังว่าสิออกไปซื้อปิ้งไก่เซนูพี่น้องเอามาประกอบส่วนนำเพิ่นในพระเขาเที่ยงมื้อนี้จัก ปิ้งจักใดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสะดอนก็สิยืมรถจักรเพิ่นออกไปเลยนี่ สิขี่รถจักรเพิ่นออกไปพี่น้องเพราะว่าสิออกไปซื้อปิ้งไก่จักหน่อยเพราะว่าอาหารเที่ยงเฮามื้อนี้ก็คือสิมีปลาเผา ตำบักหุ่งแล้วก็มีปิ้งไก่นำเนาะมันจังแซ่บเพราะว่าตอนนี้ทีมงานผู้ชายเพิ่นก็กำลังพากันเฮ็ดเวียกอยู่ สะดอนก็มาฮอดร้านปิ้งไก่แล้วเนาะมาลองชิมมันร้านปิ้งไก่ นางแอลองเบิ่งเนาะพี่น้องอยู่เซโนเด้ ร้านเพิ่นก็ตั้งอยู่แคมทางพี่น้อง นี่เนาะ ไก่กับคิวโรดอยู่แคมทางสิไป เบิ่งกันเลยพี่น้อง นี่ เออเอาเอาเอาปิ้งหนึ่งก่อนเด้อ ชิมหลายๆร้านลองเบิ่ง <laughs> ปิ้งเท่าไหร่ก็ห้าสิบพันเนาะ ประมาณร้อยแปดสิบบาทพี่น้อง เอาปิ้งนี่ปิ้งหนึ่งก่อนไปสมทบอาหารเที่ยงน้ำเพิ่น ห้าสิบพันกีบพี่น้องเมื่อแน่ปิ้งไก่เพิ่นเป็นตาแซ่บตาแซ่บ อืม เด้อพี่น้องเด้อมาซีมันได้หลายหะ ไม่เท่าไหร่ ฮะ ไม่เท่าไหร่เนี่ย
ตัวใหญ่นี่
แม่น
หกสิบนะตัวนี้สี่สิบห้า
เออ
สามสิบห้า
อืม ตัวนี้สี่สิบห้า แถวนี้เพิ่นขายแต่ปิ้งไก่เด้อพี่น้อง
เรื่องหัวหน้าหัวหน้า ตัวนี้ว่า
ถ้าเอาเงินทอนพี่น้อง แม่ค้าใจดีรุดไห้รุดไห้อาประมาณสามบาทเนาะ <laughs> ขอบใจเด้อ อ้าวสิกลับแล้วพี่น้องมื้อนี้ ได้ปิ้งไก่สองปิ้งเอาไปสมทบอาหารเที่ยงเด้อมื้อนี้เด้อ อืมมาหัวเถื่อนแล้วพี่น้องตอนนี้ โอ้ โอ้ยภาพก็อย่าเคลื่อนแน่เมื่อนั้นก่อนเวลายางกึกๆได้ภาพก็อย่าเคลื่อนแน่เด้อพี่น้อง อ่า
ได้พี่สังมาซะ
น้าสาวน้อยกับสาวอ่อนเพิ่นกำลัง
สบายดีพี่น้อง
นั่งถ่าอยู่
สบายดีพี่น้อง
<laughs> อ้าว
โอ้เพิ่นก็ซื้อเอาปิ้งไก่เอามาแจมกันนี่พี่น้อง
ปิ้งไก่มาประกอบส่วนกัน
มาประกอบส่วนกันเด้อพี่น้องเด้อฮ้อนๆนะ
มาค่ะ
สองอ่ะสองอันสองเจ้า จักเจ้าได้สิแซ่บกว่ากัน <laughs> ลองสิมึง
เนาะลองเบิ่ง
แล้วก็ตำบักหุ่งเนาะ
แม่น
ตำบักหุ่
ค่ะเขาขึ้นมากกว่า
เมื่อกี้นี่สะอ่อนกับปิ้งปลาแล้วเลยเนาะ
งปิ้งไก่ ปลาเผาแล้วเรียบร้อย
พายขึ้นมากก่อนเป็นไง
อืมแน่นั่นก็ได้ปลาไปแล้วอือบ่ยากเนาะ
มาแล้วจังซับให้เขาขึ้นมาก่อนแล้วจังซับเนาะเนาะสะดอนเนาะ
แม่น อัน
ถ้ากันเนาะฮะ
พอ พอวันแล้วนั่นแหละบ่เราลงไปแล้วบ่
ลงไปตะกี้นี่เลย
เออ
เดี๋ยวเราบอกเขาขึ้นมาจนเขาหิวเขาเขาหักจะขึ้นมาดอก
อืม อืม
เอาขายเนี่ยแล้วก็
อืมจุเพิ่นขึ้นมาเอาของกินลงไปอั่นกินอยู่
บ่ไล่เหือแตกเหือแตนเนาะ
บ่อนเฮ็ดเวียกเลยพี่น้อง
ให้กับมันบ่เบิ่นแหละเพราะว่าคุ้มเลย
เมื่อยแล้วมันอันนั้นมันร้อนมันแดดเนาะ
บ่ได้แวน
มั่งบ่คิดมั่งของใครฮะ
เมื่อยบ่วะ
เอ้าธรรมดา
คิดมั่งของใคร
ไล่คลิปยังแน่จ้ะ
นี่ก็
สอง
มั่งมั่งตูบนะมั่งแล้ว
คลิปมากเลย
บ่ทันได้มา บ่ให้มันแล้วเบิดเพิ่นว่าจังมาบ่เดียววัน
เออถือว่าย้ายไปเฮ็ดอยู่มุมหนึงอีก
บ่ได้เฮ็ดอยู่หั่น
เออ
เฮ็ดน้ำขึ้นมาแจหัวเด้โทษพวกแดงหน่อยเด้
อืม
บอนที่เขายืนบอนนั่นน่ะเด้
นี่พี่น้องสะอ้นเพิ่นกำลังสิตำบักหุ่ง
น้ำขึ้นมาเทิงหน่อยหนึงอะเด้มันแจหัวเขาเลยเด้ มันเป็นโน่นอยู่หั่น
ปลาเผาเฮาก็แล้วแล้วเนาะมีแต่ตำบักหุ่งแล้วก็เอาลงไปกินเลย
กินข้าวทำเขาเลย
เอ้า ไผเสือสีเหลืองนั่นคือว่างามกว่าเก่า เป็นลูกป้าน้อยละบัดนี้
น้องไม่น้องไม่
มาอยู่มามาอยู่นำป้าน้อยบ่ทันเราท่านนี้ก็เป็นคือป้าน้อยล่ะ
นอนน้ำเหล็กน้ำก่อยได้เดียวเลยค่ะ
สะดอนกับป้าโอนใหญ่เพิ่นก็กำลังเตรียมเครื่อง
เนี่ยกระเทียมเขาไว้ใช้แล้ว
ตำบักหุ่ง
เตรียมตำบักหุ่ง
ไป สู่สร้างเพิ่น
ตำบักหุ่งสีมือสะอ้นได้พี่น้องมื้อนี้คือสิแซ่บ
พอเลย อ่า จัดร้ายกะ ประยัน
จังได้เจ็บท้องเลยเนาะ
เอาคนใหญ่เอาคนน้อยไปเถอะ
เอาพอดีกิน นี่
คนน้อยเมื่อแล้ว
แล้วเราจะมุ่งมันเนี่ย
บักพริก สามสิบหน่วยเพิ่นว่า
เมื่อหาใส่บ่
เรื่องหาใส่
แล้วเราจะมุ่ง
นะ
สุดยอดอยู่นี่แหละว่าสันนั่งนั่ง
อันแล้วแต่
แล้วเรา
ได้กินนั่น
จะมุ่งมันมุ่งเราเองมุ่ง
อาหารสีมือเจ้ามื้อนี้แซ่บแซ่บลาบเป็ด
ร้อน ดูดูดูแล้ว
แม่นบอก
อื้อแซ่บ
แซ่บบอก
แซ่บแซ่บ
จะข่อยแนมหาหยังข่อยกับพี่บ้าเนาะ
<laughs>
มันเมื่อเวียนเวียนเลย
บ่ฮู้มีดอก
ตื่นกล้องบ่
เดินกล้อง
ตื่นกล้องตื่นกล้องคนจ้อง
<laughs>
เอา
นี่
เอา
นี่ยังได้ปลาเลย
ไปตื่มยังอีก
โอ้
เมื่อใส่
เมื่อมาใจ
ลุกอะไร
ให้ก็หาว่าตำบักหุ่งขึ้นสิคักขึ้นสิคัก
พอ พอเขาก็อยู่
เขาว่าได้
อืม
นั่นแหละมันมีคนเลยเนาะ
เอา จัดไปจ้ะ
สิเพิ่นเฮ็ดเวียกร้อนๆเมื่อยๆอยากกินเผ็ดๆว่ะ
วันนี้เราช่วยเจ้าเอาจริง
สะอ้นจัดไปเลย
เอาต้มคือว่าคัก
ฮะ
กินได้ก็แซ่บนั่นน่ะ
แซ่บบ่
โอ้ยเข้าฮะ
ต้มเป็ดบ่เอาใส่อันน่ะอีกใส่ถุงยางไปอีก
โอ้เลือดมาแบบว่าบ่มีแบงค์
เอามาแบ่งนะ
อันนี้ปลาแดกอันนี้บกเค็มเด้อนัวเด้อ
อืม
ก็เลยใส่หลาย
อายกินเบิดแล้วตอนเหลือ
ระวังป้าขนองเคยจะพาสิตามแซ่บ
โอ้คือปลาอะไรเนาะ
แม่นบอก
ปลาอยู่ห้านอาหารเอาด้วย
กูสิซิมฝีมือดอกกูตัดสินให้ดอก
อ้าวเจ้าผัดเป็นอันยกแผนกอันอาหารผัวฉัน
อาหารมาเนาะ
<laughs>
เรียนมาโดยเฉพาะมัน
โอ้บ่ไล่หิวข้าว
อ่า
อายเลย อายเลย
ใส่ก่อนหมู่เลยบ่
เขานี่แปลกนะ
เลยนะ
จักไปแบบเขางงเลย
อืมบักนาว เห็นแล้วน้ำลายแตก
มาเลยนี่
ป้าโตะ อะไรจะสุดยอดขนาดนี้ บ่พลาดแล้วนะคันข่อยตำแหละจะเป็นอะไรโดดมันอยากแซ่บโลด
<laughs> ซอยบ่ได้ซีมือแสบนะ
<laughs> ยอมจะวอง ซอยบ่ได้นะมันแซ่บเอง
มะฮุ่งก็กรอบๆนะมื้อนี้ ปลาตัวโขกมักใหญ่
ยำงามขนาดเอาผู้ยำหมักหุ่งนี่กะ สุดยอดยังมา
เฮาตำเฮาอันซอยแบบนี้มันจะแซ่บยำแบบนี้มันจะแซ่บ
แม่นแหละ
คันเฮาขูดเนาะมันกินบ่อยากคัก
บอกแค่นขูดไปเศร้านี้
อืม อื้อหือมื้อนี้พี่
ขูดหลาย
น้ำลายแตก
หอมตั้งโหกันไปเก่ากิน
หอมหอม
เออเอาใส่นี่ลงไฟเลยเนาะ
ปิ้งไก่เฮาได้พันเลย หรือว่าไปพันพุ่นบ่จิกเอา เอาที่สบายใจ
อืมเอาที่แบบ
อือหือ
มาชิมแน่
มือกล่องกังฮือนำ
อืม
เป็นไดนะสาวน้อยบอกรสชาติแหน่
นี่ไง
จางหมด
เพิ่มปลาแดกน้อยหนึ่งนะสาวน้อยว่า
ใส่ตัวนี้ละ
โอ้
ตุ่ม
อืมอืมอือหือ เฮ็ดได้ใจกันเลย
เผ็ด เผ็ดนัวหวานเด้เปรี้ยวเด้
แมน
อืม
พอดีหมด
พอดีเบิดบ่
แมน แซ่บอะไรอ่อนเลย
จะนำหุ้งบ่
เป็นนั่นอยู่บ่เนาะ
แซ่บนะ
เฮาแบ่งไว้กินเทิงเนาะ แล้วเฮาตำมาใหม่เนาะ
ทำมาใหม่นะ
ถ้วย
ลงไปกินนั่นเขาอยู่กับพุ่นพุ่นนะ
ชงมา
เออเผื่อจะลงไป
ได้ทำแล้วเนาะ
อืมนี่พี่น้องตำบักหุ่ง
อีกมันซา
โคกหมักใหญ่
บ่แล้วแล้วว่ะ จะไปแล้ว
ยัง
ลงตรงเนาะย่างอ่อน
เออไปแล้ว
ชิมกันครับเรื่องนี้พี่น้อง หิวข้าวแห้งฮะเลย
อืม หิวข้าวแห้ง โผบ่แผ่นใส่ข้าวหมักใหญ่เป็นได้เด้อ
อืม
แซ่บคัก แซ่บนัวแซ่บนัว
แซ่บเลย
ไก่นะ บ่ซับบ่ไก่
เอาแล้วแล้วพี่น้องขั้นตอน
เอาแต่หมวดจานอันนี้เอาเพราะว่าเอาแต่หมวดจานอันอันนะเอา
ตำบักหุ่งเฮา เรียบร้อยแล้วนี่พี่น้อง
โอ้ยเอาไป
เวลาเก็บ
บ่แผ่นกำลังสิสับปิ้งไก่
ไปทางไหน
ปิ้งไก่ตำบักหุ่งเผาป่าป้าสุดยอดเลยมื้อนี้ อาหารเที่ยงเฮา
เอ้ยกับยุพัน
ปิ้งไก่เซนูมาเซนูก็กินปิ้งไก่เซนูนะพี่น้อง
ไปหอดแล้วบอก
รถไปครับมึงสิไป หลอกประเจหัวไว้ก่อนเนาะ
อืม
ขอเขาขี่รถ
หิวข้าวหิวข้าวหิวข้าว แล้วแล้วพี่น้องเกี่ยมอาหารสะอดเพิ่นก็ตำบักหุ่งแล้วแล้วแล้วก็สิพากันเอาลงไปกินอยู่บนเฮ็ดเวียกเนาะ
ไป
สะอดเพิ่นอยู่เฮือนเด้อพี่น้องเพิ่นบ่เพราะว่าอยู่เฮือนบ่มีไผเพิ่นเผาเฮือน
เข้าเฮือน
ไปพี่น้องไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง
เดี๋ยวจุเฮาลงไป
อืมไป
อันข้าวคอยข้าวคอยกินเลย
ทิปเขาทิปทิปเขาเอาครบเลยดิ
เอาแล้ว ปลาน่ะอ้น เอาแล้วปลาน่ะ
เอาไปแล้วเอาไปแล้วเอาไปแล้วพี่น้อง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ไป
อาหารเฮาไปกันเลยเด้อพี่น้องไป
ไปเลยบัดนี้
ไปไป
เดี๋ยวสะอด
มาแล้วพี่น้อง
ติ๊บข้าวสองติ๊บหมักใหญ่พี่น้องเพื่อคนหิวเพื่อคนเฮ็ดเวียกนะ
ไปดูกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ไปนำกันเลย สาวหน่อยกำลังมาพี่น้องมื้อนี้ให้สาวอ่อนเพิ่นอันนั้นหลังจากเพิ่นเตรียมอาหารอาหารเรียบร้อยเนาะเพิ่นตำบักหุ่งให้จุ่มเฮาเรียบร้อยแล้วก็เพิ่นก็อยู่เฮือนเพราะว่าบ่มีไผอยู่เฮือนพี่น้อง เพิ่นอยู่เฮือนเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วแล้วเนาะ
แม่น
เพิ่นเป็นแม่ครัวจุ่มเฮาเป็นผู้ซอยเพิ่น
เข้าเพื่อนมันเข้า แม่น
<laughs> เด้สาวหน่อย
ไปติดตามได้เดี๋ยวนี้ไหน
ติดตามอยู่โอ้ยเป็นลูกอันเป็นลูกบุญธรรมแม่น้อยแล้ว
แม่น้อยแล้วเป็นลูกแม่น้อยแล้ว
ค่ะพี่นี่พี่น้อง
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ตอนนี้เฮาก็มาหมอสิฮอดแล้วเนาะยังอีกประมาณกิโลไปก็ฮอด
แล้วก็คุยกันพี่
นี่มาฮอดแล้วนะพี่น้องตอนนี้กำลังสิเอาอาหารลง อ่ะ โอ้ น้องท่องแลนก่อนเลยพี่น้อง พอแพนเป็นคนถือกระตา
ไม่ลายเติบได้เลย
อืมเบิ่นไม้ลายเส้น
มาขายถุงละสิบพัน
ได้ประมาณ
เอาให้เซ็นเลย
ซื้อซอยแน่
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะพี่น้องเนาะอย่างตั้งแต่
ซื้อซอยแน่ไม่ให้ซื้อเลย
ให้เซ็นให้เซ็นให้เซ็น
มุ้งแล้วก็ แหมผ้าเนาะแล้วก็แปะ
สิ้นเดือนจ่าย
สบายดีจ้ะพี่น้อง ก็ได้วะ
เดี๋ยวสิจัดผ้าขาวให้ทุกคนเลยพี่น้อง
เรียนมา พักกินข้าวกินน้ำพากันเอาของกินมาส่ง ซอยดอนกับซื้อ
เพราะว่าเขากินข้าวเช้านี่สิบโมงครึ่ง
ปิ้งไก่เอามาห่วมกันนะจ๊ะพี่น้อง
สบายดี
ข้าวเที่ยง
บอก
มาเด้อ
ต้องบ่าย
แพน
พี่น้องมากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อกิน
สาม
บายดีพี่น้อง
ข้าวอยู่ป่าอยู่ดง
สบายดีกล้องลูกสบายดี
มากินกันเลยมากินกันเลย
ลุงป้าเอาอา
เออ
ลุงป้าเอาอา
เออ
โอ้มากินกันเลย
เนาะสร้างบ้านให้สร้างกันอยู่เนาะ
เออน้องเด้อ
บ่มีหมักกระทินนะแถวเนาะ
ซอยกัน
เมื่อ
เอาลุงได้จะเราบ่กินน้ำบ่อันนี้เราเนาะ
อ่ะพัก สเม็กจังอ่ะ
เออ
นี่ลุงเรา
เออโอ้โหโหคักเลยอ่ะ
กินมันนี่เลย
ระวังเลยแขวเรื่อยเด้อ
โอ้แก้วเรื่อย
แล้วก็มันจะดูจะเมียบ่ได้แหละ ตำหงแซ่บแท้
บ่าวหน้าหัวพอวันแซวพี่น้อง
นี่ได้กินข้าวนี่ แซ่บ
แซ่บกินข้าวในนี่เนาะกินข้าวป่าเนาะ แต่พอภาพ
เฮ็ดในดองแก้วนะ
คือว่าเงียบกิ๊บแต่
ป้าก็โตใหญ่ใหญ่พี่น้องไอ้ป้ากันพุ่นนะ
บ่าวภาพพี่น้อง
แถวนี้มันมีนะพันห้าสอง
กินต้องกินได้อิ่ม ยำเห็ดเขาเห็ดให้สุด ยำรุดก็ต้องรุดให้มันถึง
เขาว่าสิไปตัดผมให้ว่าบ่พ่อห้ามให้ตัดว่ะ พ่อเขาว่าบ่ให้ตัดเพิ่นว่า เออพังความพ่อเลย
ปีงป้าตัวใหญ่ปานนี้สุก
สำหรับอ่าเมื่อกี้นี้เนาะพี่น้องก็ กินข้าวกินน้ำอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องแล้วก็ทีมงานผู้ชายเพิ่นก็ขึ้นไปสืบต่อมุงหลังคาต่อเนาะสำหรับคลิปนี้จะดอนก็สิขอปิดไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องท็อปทินสวรรค์ ในเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนพี่น้องสบายดีบ๊ายบาย